สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาแกะกล่อง รีเฟลคชั่น นะครับผมซึ่ง รีเฟลคชั่น เนี่ย นะครับเป็นตัวกันสะท้อนนะครับ อันนี้คือผมถือโอกาสแกะรีวิวแล้วก็ติดตั้งแบบ เรียลไทม์เลยนะครับผมผมจะไม่มีการตัดต่อคลิปใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ดูยาวๆไปนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อไปแล้วงงๆในการ ติดตั้งนะครับก็ดูตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆเลยกันนะครับซึ่งผมจะใช้ขาตั้งไมค์แบบนี้ แบบยืนนะครับถ้าเป็นขาตั้งไมค์แบบหนีบโต๊ะเนี่ยมันรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับซึ่ง อยากจะบอกว่า รีเฟลคชั่น ตัวนี้เนี่ยมันขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับเท่าๆของ เอส อี เลยนะครับ ราคาตัวนี้นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับไม่รวมขาตั้งไมค์นะครับผมจะเป็น รีเฟลคชั่น นะครับในการช่วยลด เสียงสะท้อนเสียงก้องในห้อง โฮมสตูดิโอ นะครับเดี๋ยวแกะแกะกล่องเลยนะครับผม แกะกล่องนะครับก็จะเจอไอ้กัน กระแทก นะครับเอาทิ้งไป ก็ดึงออกมานะครับนี่คือ ตัว รีเฟลคชั่น นะครับผมเอากล่องทิ้งไปแล้วนะครับ อ่ะเอามันออกมาครับผม อ่ะอันนี้คือด้านหลังของมันนะครับ รีเฟลคชั่น นะครับจาก S โฟร์ ยู นะครับจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับใหญ่แบบพอดีนะครับไม่ใหญ่เทอะทะมากนะครับพอเรากางออกขนาดก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับดู ซ้ำแขนผมเลยครับกันยาวพอสมควรนะครับ ยาวอยู่นะครับเดี๋ยวจะติดตั้งให้ดูตรงนี้เลย เนาะ มันก็หุบๆกลางๆได้นะครับ ช่วยลดเสียงสะท้อนในโฮมสตูดิโอได้เยอะนะครับอุปกรณ์ที่มันให้มานะครับก็จะเป็นพวกอะไหล่พวกนี้นะครับ อะไหล่พวกนี้ แหวนนะครับนี่นี่อันนี้เป็นตัวแปลงนะครับ อ่ะมันให้มาสำๆนี้ นะครับเดี๋ยว เราจะทำการติดตั้งก่อนนะครับซึ่งน็อตตัวนี้นะครับ นี่มันใช้อันนี้มาให้เรา เอ่อ มันจะมีคู่มือให้อยู่เนาะมันจะมีคู่มือให้อยู่ นะครับคู่มือให้ว่า ทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดู ผมติดตั้งก่อนนะครับ อ่ามันบอกว่าให้เอาอันเนี้ย หมุนเข้า ตรงไหนวะ เฮ้ย แหวนหายไปใส่อันนึงวะ โอ้ย นี่นี่แหวนอยู่นี่ครับพี่น้องนี่แหวนอยู่นี่นะครับผมเอาใส่นี่ไว้ละ นะครับ โอเค จะเฝ้ากดดิสไลค์เด้ออันเบิ่งเลี้ยวท่ามไปเลยครับนี่นี่นี่ แป๊บหนึ่งนะ สมมุติว่าขาตั้งไมค์ของใครเนี่ยเป็นไอ โอ้ย ใส่ละกล้อง นี่นะครับเป็นรูใหญ่ๆนะครับ ถ้าเป็นรูใหญ่ๆนะครับไม่ต้องไม่ต้องใช้ตัวแปลงอันนี้นะครับ ให้เรานี้เนี่ย หมุนเข้าเลยนะครับหมุน หมุนนะครับหมุนเข้าเลย อืดอ่าพอหมุนเสร็จแล้ว หมุนให้มัน แน่นๆเล็กน้อยครับ แล้วก็เอา รีเฟลคชั่น ของเราเนี่ย เอามาใส่เลยนะครับ ใส่ตรงรูนี่นี่นี่ เอาเว้ย นี่ครับ รูเห็นไหม เอา รีเฟลคชั่น เนี่ยมันจะมีรูมันอยู่ นะครับ นี่นะครับ เอารูตรงนี้นะครับ มาใส่ ชับ อ่า โอเค ใส่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ ดูคู่มืออีกรอบหนึ่งนะ เออ เอาแหวนมาใส่ครับ คราวนี้ก็จะเป็นแหวนนะครับ แหวนนี่แหวน เอาแหวนใส่เลยนะครับ ใส่ข้างบนครอบลงไป แล้วก็ เอาฝาแบบเนี้ย หมุนมันลงไปนะครับ หมุนให้แน่นๆนะ หมุนหมุนหมุนให้มันอยู่นะครับ หมุนให้มันแน่นเลยเนี่ย โอเค ตอนนี้ผมปล่อยมือแล้ว แน่นแล้ว บอกได้คำเดียวครับว่าแก้ว แก้วอีหลีครับ แก้วครับ แก้ว ต่อไปเราก็เอา shock mount ของเรา มาใส่นะครับผม ซึ่งผมจะใช้เป็น shock mount ตัวนี้นะครับ shock mount with pop filter นะครับผม โอเค ต่อไปเราจะใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อเอาใส่ shock mount ของเรานะครับ นี่เนาะ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเอาเนี้ยเสียบเข้าไปตรงนี้ก่อน นะครับ เราจะเหลืออันนี้อันนึงใช่ไหม ไอตัวเนี้ยนะครับ เราจะหมุนมันไว้ข้างล่างนะครับ ก็คือเอาเนี้ยเสียบไว้ข้างเทิง เอ้ย ข้างบนนะครับ มันจะมีรูอยู่ เสียบลงไป แล้วก็เอาเนี้ยหมุนข้างล่างนะครับ ใครจะเอาขยับเข้าไปข้างในอีกก็ได้นี่แบบนี้นะ เอาแบบให้มันระยะให้มันพอดี ผมจะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับทีหลังนะ <laughs> นี่ครับใส่ไปละเรียบร้อยนะครับผม ต่อไป shock mount ผมมันจะมีไอ้ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ผมไม่ต้องใส่แมนมาวะใส่เออใส่ใส่ใส่ shock mount นะครับ ให้เอาตัวแปลงอะแดปเตอร์นะครับ ใส่เข้าไปด้วยนะ โอเค ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม อืม พอใส่เข้าไปแล้วพี่น้อง เอาแหวนเนี่ย มาประกบข้างเทิงนะครับ นี่ นี่เห็นไหม ไม่รู้มันประกบข้างล่างหรือข้างบนครับ <laughs> ใส่ข้างบนไปเลย อ่า โอเค แล้วก็เอา shock mount หมุนใส่เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ทำไม่ถูกอีกแล้ว เออแตกซะเนาะแม่งนี่ <laughs> ผมลืมไปเพราะว่า shock mount มันใหญ่มันหมุนไม่ได้ ก็คือขันใส่นี่ก่อนนะ เอาแหวนไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแหวนไว้ข้างล่างนี่ แหวนเราจะไว้ข้างล่าง เดี๋ยวไว้ที่หลังเนาะ โอเค หมุนอันนี้ใส่ shock mount ของเราก่อนนะ หมุนใส่นะครับ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ขันตรงนี้ให้มันแน่น ครับผม คราวนี้นะครับ เราก็เอามาใส่เลย ปึ๊บ ผมจะเอาเข้าไปเกือบสุดเลยนะ เราก็กะระยะเอานะครับ ของของไอ มันไม่เหมือนกันนะของใครของมัน แล้วก็ เอาแหวนนะครับ ใส่ข้างล่างนะครับ แล้วก็เอาเนี้ยหมุน หมุนนะครับ หมุนเข้าไป อ่ะเสร็จเรียบร้อยครับ เร็วไหมครับพี่น้อง นี่เห็นไหมมันก็จะเป็น แนวนี้ครับว้ายเท่ครับว่า ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับผม ใหญ่เลยนะครับ บางรุ่นนะครับที่ทุกคนเห็นมันในแอปบางแอปมันอาจจะหลอกเรานะครับ มันอาจจะเอาภาพใหญ่ๆมา แต่ว่าของจริงที่ส่งมามันจะมีแค่สามส่วนแค่นี้ถึงนี้นะครับไอ้ตรงนี้ไม่มี เนี่ยตรงนี้ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเลือกดีๆนะครับ เลือกดีเนาะอันนี้ขนาดใหญ่มาตรฐานพอดีนะครับ เห็นไหม มันลดเสียงสะท้อนได้จริงนะชิวชิวโว โวโว ผมเปิดประตูอยู่นะ มันก็เลยอาจจะสะท้อนนิดนึงนะครับ โอเค ด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับ เราก็ หุบหุบตรงกลางมันได้นะครับ ขนาดค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะ นี่นี่ โอเคครับ ใหญ่อยู่นะครับ แบบ พอดีครับ มันจะพอดีนะ มันก็จะทำให้โฮมสตูของเราเนี่ย หล่อขึ้นมานะครับ ทันทีทันใดเอาดู เห็นไหม นึกภาพออกไหมว่าเวลาเราทำงานมันก็จะได้อรรถรสมากขึ้นนะครับ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ มันอาจจะมีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษนะครับ ในแฟนเพจก็ อาจจะเหลือพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยรอติดตามนะครับผมใครสนใจก็ ทักแฟนเพจสั่งซื้อได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมติดตั้งปุ๊บผมก็จะเอาไว้ใช้งานเลยนะครับ ใช้งานจริงๆเลยนะครับ ใครที่ฟังผลงานเพลงจากนัทพแนงถ้ำแมวน้อยมิวสิกเรียบเรียงเนี่ยก็ อัดร้องที่ห้องนี้แหละนะครับ ก็ใช้ รีเฟลคชั่น ตัวนี้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ bye bye